SayHi ได้พบโลกที่ต่างไปชีวิตท่องไปเปิดใจออกไป Say
ไปดิ ไม่เล่น ไม่หนาวอ่ะ
นี่คือไข่ดำนะครับผมไข่ดำที่แบบว่าเราได้ทะเยอทะยานขึ้นมานะครับบนนี้นะครับผมเพื่อมากินไข่ดำนี่ครับแต่ปรากฏว่าเราไม่ได้กินเปลือกนะฮะเรากินข้างในนะครับซึ่งเหมือนกับไข่ไก่บ้านเราเลยนะครับเพียงแต่ว่าที่นี่อาจจะสุกเร็วกว่า หรือว่าอาจจะมีในเรื่องของแร่ธาตุนะครับผมที่เข้าไปแบบว่าผสมในนี้ด้วยนะครับผมยังไงก็ถ้าคุณผู้ชมมีโอกาสครับมาเลยครับผมมากินไข่ดำครับผมเพราะอยู่บ้านเราไข่ขาวครับผม
เคนถามว่าทำไมไข่ดำอ่ะ
ก็
ตากแดด ไม่ใช่แล้ว
ดำ
มันคือการเอาไข่ไปต้มในน้ำพุ อันนี้นะครับ ซึ่งมีกำมะถัน
มีแร่กำมะถัน
มีแร่ธาตุอะไรบางอย่างที่สามารถทำให้ไข่ เราดำได้
ดำได้ไม่ใช่
แล้วก็ทำให้ไข่แตก
ไข่นี่ดำ
เออ
เนี่ย
เป็นความเชื่อนะครับว่าที่เขา กินเข้าไปแล้วจะอายุยืนขึ้น7 ปีนะครับผม ก็เป็นอะไรที่จริงหรือเปล่าไม่รู้เราก็กินไปแล้ว
เป็นไงครับ
ก็คาดว่าจะกินอีกหลายๆฟอง เขาบอกว่ากินเข้าไปแล้วอายุยืน7 ปีเราเอาไข่แดงออกปุ๊บ อายุจะสั้นลง7
เหลืออยู่
ปีครับ
จะ
<laughs>
เซสไตล์กลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกครั้งครับ ภาพที่คุณผู้ชมเห็นนี้ อย่าเพิ่งตกใจนะครับว่าหลุดมาจากดวงดาวไหนครับ เพราะว่ามันถูกสร้างขึ้นจากฝีมือมนุษย์ที่มีความคิดแหวกแนว และพิสดารจนน่าอัศจรรย์จากทั่วทุกมุมโลก แต่ถ้าจะให้พูดถึงอัจฉริยะในด้านนี้จริง ๆ แล้วล่ะก็ ไม่ต้องสงสัยเลยครับว่า สไตล์แปลกแหวกแนวฮาแบบนี้ต้องยกให้ประเทศญี่ปุ่นอย่างแน่นอนครับ เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าประเทศญี่ปุ่นนั้นชอบสร้างสรรค์สารพัดสิ่งแปลกใหม่ ออกมาให้คนทั่วโลกต้องตกตะลึงมาหลายต่อหลายครั้ง และไม่กี่ปีที่ผ่านมา ก็ได้มีการนำ5อันดับสินค้าแปลกๆ และน่าสนใจออกมาสร้างรอยยิ้มให้กับคุณผู้ชมอีกครั้ง แต่บางคนก็ถึงกับส่ายหน้า ไม่คิดว่าจะทำออกมาได้ แต่ก็ทำออกมาแล้วจริง ๆ ครับ สินค้าตัวแรกแค่ความแปลกของรูปร่างก็กินใจชายหนุ่มหลายๆ คนได้ทันที กับหมอนหนุนที่ทำเลียนแบบตักของหญิงสาวครับ แหมหน้าตาเคลิ้มขนาดนี้ ไม่รู้จริง ๆ ว่าแอบฝันอะไรกันบ้างครับเนี่ย สำหรับใครที่เหนื่อยล้าจากการทำงาน เงินเดือนก็ไม่ขึ้น งานเยอะจนล้นมือทำไม่ไหว หยุดพักสักแป๊บ ไปสูดอากาศบริสุทธิ์กับผลิตภัณฑ์ความคิดนอกกรอบตัวต่อไปชิ้นนี้ หน้ากากสำหรับสูดออกซิเจนบริสุทธิ์จากต้นไม้ครับ คุณผู้ชมชื่นชอบต้นไม้ต้นไหน ก็จับมาสูดให้ชื่นปอดหายเหนื่อยกันได้ เห็นแบบนี้แล้วใครว่าอากาศบริสุทธิ์หาได้ยาก ขอท้วงขาดใจว่าไม่จริงครับ คุณผู้ชมครับสำหรับใครที่กังวลเรื่องน้ำหนักขึ้น กินอาหารแล้วไม่สบายท้อง กลัวอาหารแคลอรี่สูงๆ จะทำให้หมดหล่อหมดสวยแล้วล่ะก็ หายห่วงได้เลยครับ เมื่อประเทศญี่ปุ่นได้ผลิตน้ำเปล่าที่จะไม่ธรรมดาอีกต่อไป สำหรับคนที่ต้องการลดน้ำหนัก น้ำเปล่าไดเอทช่วยคุณได้ครับ ช่างสรรหาจริง ๆ นะครับเนี่ย น้ำเปล่าแคลอรี่ต่ำก็ว่าแปลกแล้ว แต่เจอสินค้านี้แปลกกว่าครับ ด้วยนวัตกรรมใหม่เอาใจวัยรุ่นติดเกม ผลิตวิตามินสำหรับใครที่เล่นจนแรงตก ทานหมดเล่นต่อไม่ไหว มีวิตามินเสริมชนิดนี้เพียงเม็ดเดียวก็กลับมาคึกคักได้อีกครั้ง แต่แนะนำว่าอย่าบริโภคบ่อยจะดีกว่านะครับคุณผู้ชม ในช่วงฤดูร้อนของญี่ปุ่น ใครที่ไม่อยากกินไอศครีมรสชาติเดิมๆ ขอแนะนำไอเดียทะลุความแปลกอันดับที่ 5 ที่หลายคนเห็นแล้วถึงกับส่ายหน้า นี่คือ ไอศครีมรสเนื้อม้า สนใจอยากจะลิ้มรสชาติให้จักจี้หัวใจสักครั้ง ก็ตามมาหาที่ประเทศญี่ปุ่นได้นะครับ ไอเดียแปลกแหวกแนวของญี่ปุ่นไม่ได้หมดเพียงเท่านี้ครับ รอให้คุณผู้ชมไปสัมผัสกับตาตัวเอง คุณก็อาจจะกลายเป็นผู้นำสมัย เรื่องความแปลกแหวกแนวคนหนึ่งในโลกใบนี้เลยก็ได้
SayHi ได้พบกับโลกที่ต่างไปชีวิตท่องไปปลดใจออกไป Say